เอาวับเข้าแล้วเข้าแล้ว คอสมุมกันคอสมุมกัน
<laughs> ยึดวาร์ป
วับวับวับ
ไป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 
ยึดวาร์ป
ยึดวาร์ป
ของโคตรเดียววับ
ระวังดูตามสวนมาด้วยห้องน้ำ สวย
เร็ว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 
แตก
มีสองตัว
ตรงไหน
เลยเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันได้วาร์ปแล้วเขาเลย
มีเคแล้วมีเคแล้ว
วาร์ปเอียวาร์ปเอีย
เข้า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 
เอาเลยอย่าออกโอ้ย
โอ้ยมันยึดวาร์ป
เย็ดไป
ยึดวาร์ปยึดวาร์ป
เอ้ยอยู่คนละมุมอยู่คนละมุมอยู่คนละมุม
ยึด เฮ้ยมันยิงมันยิง
ไปไหนนะ ดูไป
เอาดิเอาดิ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยใคร
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด ไปไปเดี๋ยวมันตี
นี่แป๊ก
Hello.
โอ้ย สุดครับ
เข้าไป
โอ้ยโอดินโอดินรีบเอาโอดินรีบเอาโอดิน
ได้ เอาเหี้ยเพื่อน
กดไม่ทัน
อ้าว
ที่หมายละมันกดประตูวาร์ปแล้วตอนนี้ ไปสอดแนม เบลเดนละเบลเดนละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แตก
ว้าว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาเดี๋ยวมาดิ
กาเดียน หน้าวับหน้าวับตัวหน้าวับตัว รอดได้ไงวะ เหี้ยมันได้เป็ดมันได้เป็ดมันได้เป็ด
มันมีการเดียน
ไม่โดนเลย
แตกแน่
เฮ้ยเดี๋ยวมันได้
กระบาลแตก
อิมพอสเตอร์
นี่มาดิ
เรียบร้อยกูยึดไว้
เฮ้ยสตี้สตี้เปิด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 โอ้โหเยอะเลยเยอะ
เฮ้ยมันเข้าวับเอ้ยนะเข้าวับ
แผดนึง เฮ้ยมันมีสายคนแล้ว
โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากๆโถมโถมโถมพร้อมกันพร้อมกันสามสองหนึ่ง
Oh shit. เฮ้ยจะมีแล้ว
อ้าวไปไปแล้ว มาได้ช็อตตี้กันมันยิงสู้ไม่ได้เว้ย
ตัดได้แล้วชลิป
Nope, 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 nope.
เออรู้
นี่ไม่โดนเลยเวน
เอือโอ้ยเหี้ยแม่นเกิน
เฮ้ยทะลุคู่
เฮ้ยมันมีแล้วว่ะ
เชื่อไม่อย่างไวเลย
แตกเฉย
เชื่อมีไม่ไม่อย่างไวเลย
เอามีมาก่อนเอ้ยมีแล้วมีแล้ว
เอือ
ไอ้ไอ้ ไอ้
ไม่ไห
ไม่ไหวมันมันได้มีดก่อนอะ
อ้าว
ไอ้
วิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนี